ข่าวด่วนรัฐแจ้งเตือน ประชาชนที่มีแอปเป๋าตัง ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่อยากพลาดดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่มีแอปเป๋าตังบนโทรศัพท์มือถือ ทางรัฐบาลได้มีการออกมาแจ้งข่าวแล้วนะคะ ซึ่งให้บริการครอบคลุมตั้งแต่เด็กแรกเกิด จนถึงวัยผู้สูงอายุเลยค่ะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลด้วยนะคะ ซึ่งทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า สปสช แนะจองคิวนัดรับบริการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค ผ่าน กระเป๋าตังสุขภาพ บนแอปเป๋าตังได้ง่ายๆ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ แนะการใช้กระเป๋าตังสุขภาพ หรือ Health Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตัง ช่วยนัดหมายล่วงหน้าในการเข้ารับบริการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคได้ โดยต้องตรวจสอบสิทธิว่าสามารถรับบริการอะไรได้บ้าง หลังจากนั้นผู้ใช้งานสามารถกดจองสิทธิผ่าน กระเป๋าตังสุขภาพหรือ Health Wallet บนแอปเป๋าตัง แล้วเลือกสถานที่รับบริการและนัดหมายวันเวลา จากนั้นกดยืนยันในระบบก็จะสามารถเข้าไปรับบริการตามวันเวลาที่กำหนดได้เลย หากมีเหตุจำเป็นต้องเลื่อนวันนัดออกไป สามารถกดยกเลิกนัดล่วงหน้า สาม วัน แล้วกดจองสิทธิใหม่ได้อีกครั้งสำหรับสิทธิประโยชน์สร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคแต่ละกลุ่มวัย มีดังนี้ หนึ่ง กลุ่มเด็กถึงวัยรุ่น อายุ ศูนย์ถึงยี่สิบสี่ ปี บริการตรวจเลือดเพื่อคัดกรองภาวะซีด ตรวจพัฒนาการเด็กดี เวลเบบี้ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบบาดทะยัก ฉีดวัคซีนในเด็กอายุแรกเกิดถึง สิบสี่ ปี สอง กลุ่มผู้ใหญ่ อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้า ปี บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบบาดทะยัก สาม กลุ่มผู้สูงอายุ อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป บริการตรวจสุขภาพช่องปากและฟันผู้สูงอายุ ทาหรือเคลือบฟลูออไรด์วานิช ตรวจคัดกรองความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ใหญ่ ตรวจคัดกรองความเสี่ยงโรคเมตาบอลิกเบื้องต้น ตรวจคัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบบาดทะยัก สี่ บริการเฉพาะกลุ่มสตรีได้แก่ การใส่ห่วงอนามัย ยาฉีดคุมกำเนิด ยาฝังคุมกำเนิด ยาเม็ดคุมกำเนิดฉุกเฉิน การฝากครรภ์ ตรวจการตั้งครรภ์ ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยวิธี เอช พี วี ดี เอ็น เอ และตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยวิธีแพปสเมียร์ ห้า บริการพิเศษอื่นๆอาทิ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน ทั้งนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วน สปสช โทร หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ